คลิปนี้ค่ะเรามาชวนเพื่อนๆทำเมนูจับแชหรือว่าผัดวุ้นเส้นเกาหลีกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้ไม่ต้องไปถึงร้านอาหารเกาหลีก็อร่อยได้ไม่ยากค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะใช้วุ้นเส้นแบนตาชอช้างค่ะ วุ้นเส้นแบนของเขาค่ะ เส้นใสเหนียวนุ่มไม่อืดไม่เละไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ เหมาะกับเมนูนี้มากๆเลยค่ะ ระหว่างที่เราแช่เส้นไว้ 15 นาทีค่ะ เราก็จะมาทำซอสค่ะ ใช้โชยุน้ำตาลทรายน้ำมันงาค่ะ กวนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาซอสที่เราเตรียมไว้ค่ะ ไปหมักหมูกับกระเทียมค่ะ หลังจากแช่วุ้นเส้นจนครบเวลาค่ะ เราก็จะวุ้นเส้นไปลวกในน้ำเดือด 1-2 นาทีค่ะ ก็จะได้วุ้นเส้นใสเหนียวนุ่มน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการผัดค่ะ เราก็จะเอาน้ำมันใส่ลงในกระทะค่ะ แล้วก็จะเอาหมูลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ ใส่เห็ดหอม ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่แครอทค่ะ แล้วก็ใส่พริกหวานค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมเส้นของเราลงไป ใส่ปวยเล้งค่ะ แล้วก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะว่าเส้นของเขาไม่ติดกระทะเลยค่ะ เมนูนี้ไม่ยากเลยค่ะ แถมได้วัตถุดิบดีๆ อย่างวุ้นเส้นแบนตาชอช้างค่ะ เขาไม่ได้อร่อยแค่กับเมนูนี้นะคะ แต่อร่อยกับทุกเมนูจริงๆค่ะ เป็นวุ้นเส้นที่แตกต่างจากที่อื่นเลยค่ะ วุ้นเส้นแบนตาชอช้างมีขายแล้วทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ